พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.4 คณิตศาสตร์ เล่ม 2
การบวก ลบ คูณ หารระคน โจทย์ที่มีหลายเครื่องหมายในข้อเดียวกัน และมีการจัดกลุ่มการคำนวณ โดยใส่เครื่องหมายวงเล็บ ให้เรียงลำดับการคำนวณ โดยหาคำตอบในวงเล็บก่อน 560 บวกในวงเล็บ 15 คูณ 25 วิธีคิด 15 คูณ 25 เท่ากับ 375 560 บวก 375 เท่ากับ 935 ดังนั้น 560 บวก ในวงเล็บ 15 คูณ 25 เท่ากับ 935 นั่นเองนะครับ ในวงเล็บ 1,200 หาร 30 ทั้งหมดคูณ 27 วิธีคิด 1,200 หาร 30 เท่ากับ 40 40 คูณ 27 เท่ากับ 1,080 ดังนั้นในวงเล็บ 1,200 หาร 30 ทั้งหมดคูณ 27 เท่ากับ 1,080 นะครับ